อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ
ต้องบอกว่าปรบมือให้กับการแสดงชุดนี้ตัวคุณผู้ชมครับคือขนาดเลยเนาะอันนี้บอกว่าเป็นแค่น้ำจิ้ม
เออเหมาะแต่เลย แม่นเจ้า
เป็นแค่ส่วนหนึ่งตีเฮาแบบน้อยเดียวตีเฮาได้มา
น้อยเดียวนะ อ่า
นำเสนอให้กับคุณผู้ชมนะครับ เตรียมแอลกันสำหรับปีนี้ งานมนต์เสน่ห์เจียงใหม่เมืองดอกไม้งาม Charming Chiang Mai Flower Festival นะครับ ในงานนี้จัดกันที่ไหน มีอะหยังกันพอง แล้วก็เริ่มเปิดตั้งแต่บ่ได้จนถึงวันไหน
อืม
จะได้มาอู้รายละเอียดกับผู้ร่วมรายการในวันนี้นะครับ นายกพิชัยเลิศพงศ์อดิศรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่
ครับ
นายกสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องเอกน้องทิพย์ครับ
ต้อนรับ
ครับ
ผู้
คุณผู้ชมด้วยการแสดงบปอสวนดอกเจ้า
ผู้ก็ชมครับ
ส่วนดอกอันนี้แค่บางส่วนเนาะนายกเนาะ
ครับ
เสี้ยวหนึ่งเท่านั้นท่านนายกบอก
เสี้ยวหนึ่งเท่านั้นของการจัดงาน
อันนี้ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ
โอ้โห
ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ครับ ศูนย์จุดหนึ่ง
แล้วย่ำแหมกำว่าที่คุณผู้ชมหันบเดียวเนี่ยของจริงทั้งนั้น
ครับ
เออบะมีดอกแห้งบะมีดอกปลอมนะ
ครับ มันมีดอกปลอมแล้ว
ครับ
ของจริง
ก็ ลูกต่างประเทศมาตัวนายก
ครับมีทั้งส่วนมากเป็นไม้ต่างประเทศนะครับที่อย่างเช่นบีโกเนียดอกซ้อนไซคาเมนนะครับแล้วก็
ครับ
อืม
อืม
ลิลลี่ อย่างหลายๆอย่างนะครับ
เจ้า
ก็
ซึ่ง
มีคือปีนี้เขาจัดแบบยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่กว่าปีกว่าปีที่แล้วนะครับ
อ่า
ครับ ซึ่งถ้าเฮาปกติอยากหันดอกแต่แต่อยากอีต้องไปต่างประเทศเปิ่น
ครับ
แม่น
เสี่ยงต่อใดหมู่เราถามว่าเฮาจะได้ไปก่อ
ครับ ครับ
ยากนะ
ครับ
อบจเชียงใหม่ก็เลยยกดอกไม้จากต่างประเทศหลาย
ไปงานนี่ดีกว่าเนาะ
ๆประเทศมารวมติงานนี่
อ่าแม่น
ครับ
ถามกันก่อนนายกครับตีไปตีมาของการจัดมนต์เสน่ห์เจียงใหม่เมืองดอกไม้งาม
เจ้า
ครับ
เฮามีตีไปตีมาจะใดครับนายกครับ
ครับก็เริ่มนะครับหลังจากที่ผมได้รับเลือกตั้งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะครับในปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับผมก็ได้มาเริ่ม โดยการที่ว่า เรามีสถานที่ก็คือ สวนองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ครับ
เจ้า
มีประมาณสามไร่ก็ได้ได้ประสานทางทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่สมัยท่านประจนปัสสุวรรณนะครับแล้วก็
ครับ
ขอพื้นที่ที่หิมสระน้ำนะครับรวมเป็น
อืม
จากสาวไร่ขึ้นเป็นห้าสิบแปดไร่
อ
โอ้โ
แล้วก็
ื
ห
ครับห้าสิบแปดไร่แล้วก็ทำงานมนต์เสน่ห์
ม ครับ
เชียงใหม่เมืองดอกไม้งามครั้งแรกคือเขาจัดใน
เจ้า
ในช่วงเดือนกุมภาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ
ครับ ครับ
ตอนนั้นคือช่วงสถานการณ์โควิดนะครับคือคนก็ยังมาแอวน้อยหน่อยบามานักตะใดนะครับ
อืม
ครับ
เจ้า
สูงสุดก็ ตอนนั้นจัดสิบห้าวัน มาวันหนึ่งสูงสุดวันประมาณ สามหมื่น คนแต่ได้รับการชื่นชมการชื่นชอบจากนักท่องเที่ยวคนเชียงใหม่คนทั่วประเทศชาวต่างประเทศนะครับได้รับการ
อืม ครับ
กล่าวขวัญเป็นอย่างมากนะครับอันนั้นคือครั้งที่หนึ่งคนมาแอวประมาณสัก
อืม
สิบห้าวันประมาณสักสองแสนคนนะครับ
อื
เจ้า
เราจัดครั้งที่สองนะครับจัดยิ่งใหญ่กว่าเดิมคือ
ม ครับ
จัดปี วันที่สิบหกธันวาจนถึงสิบเจ็ดมกราปีแล้วนะครับปรากฏว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยหายหมดละนะครับมีคน
ครับ
อืม
มาแอล แอลมาวันวันหนึ่งเฉลี่ยวันเป็นแสน
อืม
เพิ่มขึ้นเนาะเจ้า
เพิ่มขึ้นครับแสนคือสูงสุดในวันหนึ่งประมาณ
ครับ
จำได้วันที่วันที่หนึ่ง สองแสนแปดหมื่นคนนะครับ
ครับ
โอ้โฮ
รวมรวมถึงหมดนะครับที่มาแอลปีแล้วประมาณสองล้านห้าแสนคนนะ
โอ
อื้อฮือคน
ครับ ครับ
้
สองล้าน คือเดินวนเวียนอยู่ในสวนดอกไม้ของเรา
เออ ครับ ครับเพราะว่าเขาเขาเริ่มเปิดนะครับเปิดสวนตั้งแต่แปดโมงเช้า
อืม
เจ้า
จนถึงสี่ทุ่มนะครับ
ครับ ครับ
คือในในในการที่เขาเขาจัดจัดสวนนะครับคือหมายว่ามันมีทั้งสวนไม้เมืองหนาวนะครับไม้บ้านเฮาตัวไม้เมืองหนาวก็เช่นพวกดอกทิวลิปนะครับไฮเดรนเยียนะครับ
อืม ครับ
ลาลายเซนทัสแล้วก็ลิลลี่อย่างต่างๆนะครับเรามีทุ่งทุ่งไฟอัจฉริยะนะครับประมาณ สี่ห้า
อืม
ไร่แล้วมีการแสดงของในส่วนของน้ำพุนะครับน้ำพุแสงสีเสียงนะครับแล้วก็มีการจัดกิจกรรมต่างๆนะครับในส่วนของพ่อค้าแม่ค้าก็มาขายนะครับ
อืม เจ้า
ครับ
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเราเปิดบริการให้ชมฟรีนะครับ
ครับ
ในปีแล้วนะครับและปีนี้นะครับก็เขาจัดเป็นครั้งที่สามนะครับ
อื
ตีท่านนายกอู้มาตะกี้คือ
ม
ครับ
บรรยากาศปีก่อนๆที่ผ่านมาคือเป็นเจอี้คนประมาณสองล้านปลายแม่แอวสวนดอกไม้เฮาเฮาก็จัดข้ามปีไปเลย
ครับ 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 ครับ
เออแล้วก็มีสายพันธุ์ดอกไม้เนี่ยนักขนาดเลย อันนั้นคือปีที่แล้ว
ครับ ครับ
ครับ
ปีนี้แล้วเจ้าท่านนายกที่บอกว่าจะจัดใหญ่ที่เฮาหันเนี่ยเป็นแค่ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ครับ ครับ
เนี่ย
ครับ
มันใหญ่ขนาดไหนเจ้า
ครับเอาเอาเฉพาะดอกทิวลิปนะครับ
เจ้า
ครับ
ทิวลิปคือปีแล้วนะเนื้อที่ประมาณสักประมาณสักไอ้เกินงานนะครับ
อืม
อืม
ประมาณสักไอ้ประมาณสักสาวสาววาสามสิบวา
ครับ
เจ้า
แต่ปีนี้ใหญ่เป็นสองเต้า
ครับ โอ
นะครับ
โอ้โฮ
้ กะครับ
นะครับแล้วก็สำคัญประเด็นสำคัญก็คือทิวลิปเฮาเนี่ยเฮาเปิดกลางแจ้งบ่ได้ในอยู่อยู่ในที่ร่ม
อืม ครับครับ
บ่ใช่บ่ใช่อยู่ในห้องแอร์นะครับ
อืม เจ้า
ครับ
คือเฮาทำทำไปให้เป็นในธรรมชาตินักที่สุดนะครับจะถือว่าเป็นทิวลิปที่ใหญ่สุดในประเทศไทยและกลางแจ้งนะครับ
ปีแล้วผมว่าใหญ่กว้างแล้วนะ
ครับ ครับ ครับ
นายกครับ ปีนี้ก็คือ
ครับ
กว้างกว่า
ใหญ่เป็นสองเต้าอ๋อเฉพาะทิวลิป
กว้างกว่าแหมสองเต่า
เป็นสองเต้าครับ
แล้วก็ไปตรงหั้นก็คือมันจุ่มมันเย็นเนาะเพราะมันไอน้ำ
ครับ
อืม
เอ่อ
ดอกไม้
มันต้อง
ครับ
งามอย่างนี้นะ
เย็นตลอดอันนี้แค่ทิวลิปท่านนายก
ครับ
อันนี้แค่
บอก
ครับครับ
ทิวลิปครับ
<chuckles>
มีทิวลิปมีเอ่อพวกดอกไฮเดรนเยียนะครับไฮเดรนเยียก็เป็นไม้ต่างประเทศนะครับลายเซนทัสนะครับแล้วก็ลิลลี่และประเด็นสำคัญของมันก็คือสวนกล้วยไม้
ครับ อื
อืม
ม
กล้วยไม้คือทางทางทีมงานนะครับทางอาจารย์มหาวิทยาลัยแม่โจ้เนี่ยเป็นคนมาทำนะครับ
ครับ
เจ้า
นอกจากจะเป็นในไม้กล้วยไม้เมืองไทยแล้วนะครับมันมีกล้วยไม้ต่างประเทศด้วยนะครับ
ครับ
จะอยู่หิมสระน้ำจะสวยสวยงามมากครับคือช่วงนี้เนี่ยคือผมไปตรวจงานตลอดนะครับไปไปดูทุกวัน
อื ม ครับครับ
อืม
นะครับวันหลายรอบนะครับ
ครับ
ครับ
<laughs> ใครใครฮู้ว่าเมื่อใดจะแล้วเมื่อใดจะแล้วไอ้เนาะเจ้า
ครับ
ไปติดตาม
ปีนี้ปื้นตีตึงมดนี่ประมาณกี่ไร่ก็เจ้า
เอ่อเนื้อที่ที่ที่ทำในขณะนี้นะครับประมาณสักไอ้เกือบห้าสิบไร่ครับ
ครับ
โอ้โห
ติมหิมสระน้ำนะครับ
โห
จะมีทุ่งทุ่งไฟอัจฉริยะนะครับทุ่งไฟคือปีแล้วประมาณสี่ไร่
ครับ
ปีนี้ก็ประมาณเป็นแปดไร่นะครับ
ก็แฮมเต่าหนึ่งของปีที่
แหบเต้าเนี่ย
คูณสองไป
แล้วคุณผู้ชม
ครับครับครับ
เลยโอ
ครับ
้
เราจะมีไอ้การแสดงแสงสีเสียงมีน้ำมีน้ำพุนะครับมีน้ำพุดนตรีแล้วก็เราจะมีแสงสีเสียงในส่วนของน้ำพุนะครับจะมีสามรอบ
ครับ ครับ
นะครับจะมีพลุมีดอกไม้ไฟมีอย่างอย่างต่างๆนะครับ
อื ม
อืม
ซึ่งปีแล้วเนี่ยคือคือคนไม่แอวนะครับตั้งแต่แปดโมงถึงสี่ทุ่มเนี่ยนะครับ
ครับ
เจ้า
คนเต็มตลอดนะครับ
เพราะว่าการไปแอลปกติสวนดอกไม้เขาแอลกับกลางวัน
อืม ครับ
แม่นเจ้า
ครับ
ค่ำมาก็ต้องฝั่งปีกละ
เพราะมันจะมาหันอย่างแล้ว
ครับ
แต่ของอบ
ไง
ครับ
จก็คือ
อ่
ครับ
สามารถแอลได้จนถึงสี่ทุ่ม
า
ครับ
แล้วมันจะต้องมีบรรยากาศสองอย่างต่างกัน
ครับ ครับ
ดอกไม้กลางวันแหมอย่าง
มาวันก็มาคืนเนาะ
อ่าครับ
หนึ่ง
อ่
ครับ
แล้วเมื่อคืนก็จะเป็นการตกแต่งไฟแหมอย่างหนึ่งเหมือนกันครับนายก
า
ครับ
ครับ
แม่นครับ
ครับ ปีนี้เขากำหนดวันไหนถึงวันไหนก็ครับนายกครับสำหรับการจัดงาน
เอ่อเปิดวันที่สิบห้าธันวา
ครับ
ถึงวันที่หนึ่งมกรานะครับหนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ
อืม ครับ วันที่สิบห้า
อืม
ครับ
ติดนานเลยแล้วเนาะ
เริ่มวันแรกติดนาละ
อ่
ครับ
ครับ
า
จะมีการแถลงข่าววันที่สิบแถลงข่าวที่สวนเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพรรษานะครับ
อืม ครับครับ
เจ้า
ที่เวลาหกโมงหกโมงแรงนะครับแถลงข่าววันที่สิบ
ครับ
เราจะเปิดเป็นทางการวันที่สิบห้าธันวา
ครับ
อืม
พอยังอี้จัดจนถึงหนึ่งมกราปีหน้าเขาก็เข้าดาวหั่นเลยได้เหมือนกันนายกครับ
ครับครับมีมีก็เข้าดาวแล้วก็เราได้ร่วมกับทางททท.การท่องเที่ยวแห่ง
ครับ ครับ
เจ้า
ประเทศไทยนะครับมาเข้าดาวที่ฮั่นแล้วก็นอกจากจะมีงานไม้ดอกแล้วนะครับก็ปีที่แล้วเขามีการจัดวิ่งนะครับ
อ
ครับ
Charming Night Run นะครับปีนี้ก็มีเช่นเดียวกันนะครับ
ื ม
อ๋ออะไรครับ
เปิดให้ นักวิ่งนะครับนักกีฬามาวิ่งตอนกลางคืนกันนะครับ
ครับ อื
ก็มีมีมีโปรแกรมที่ทำอยู่นะครับ
ม ครับครับ
เขาต้องไปสมัครก่อน
ครับ
นั่นนะกะ
นะ ครับ
<laughs>
ฟันลันก็ได้ละกะเฮา
อย่างปีแล้วปีแล้วนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว เจ้า
ครับ
คือเขาเขาเปิดรับสมัครวิ่ง Night Run นะครับคือเปิดรับแบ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 บคิดค่าใช้จ่ายนะครับ
ครับ ครับ
อืม
มีการแจกเสื้อแจกเสื้อแจกเหรียญนะครับล่าบอกว่าใช้เวลาประมาณสักสองสามนาทีคนมาสมัครเต็มสามพันคนนะครับ
อื
คือไปไปสมัครได้ฟรีบ่ต้องเสีย
ม
ผ่านผ่านผ่านทางไอออนไลน์ทางเว็บไซต์ของอบจ
อ๋
นะครับครับ
ครับครับ
อ
คนสนใจมากนะครับ
ปีนี้
กับ
แล้ว
จะเปิดวัน
ปีนี้จัด
ถ้ายังปีนี้เหรอ
ไหนเจ้า
นะครับ
ครับนายกเปิดวันไหนจะได้นี่
นะ เดี๋ยวจะจะบอกล่วงหน้าจะบอกล่วงหน้าครับ
ต้องติดตามอันต้องบัดเดียวเนี่ยเฮาไปพอในเพจ
ครับ
ของอบจเชียงใหม่ก่อนหน่อยนายกเนาะ
ครับ
อืม
ครับเพื่อเพื่อเปิ่นมีรับสมัครวันไหนก็ต้องเข้าใจนะ
แม่น ท่านนายกบอกเราจะบอกล่วงหน้า
ครับ
เราสองคนจะได้ไปสมัครก่อน
เออ เพจอบจครับครับ
ครับ
<laughs> ไฮไลท์ในงานนี่ตีถ้านักท่องเที่ยวไปแล้วบ่อยากให้พลาดเลยนี่คืออันหยังเจ้าท่านนายกเจ้า
ก็ไม้ไม้เมืองหนาวไม้ต่างประเทศนะครับไม้ต่างประเทศแล้วก็คือไม้กล้วยไม้นะครับแล้วก็มีในส่วนของทุ่งไฟนะครับ
ครับ ครับ
อืม
มีต้นของว่าต้นเนี่ยเออก็เอ
ที่ตกแต่งไฟเหรอครับ
เอไอ้ก็ไอ้เอ๊เดี๋ยวผมผมจำไม่นี่
ครับก็ก็คือ
ต้นต้นต้นสูงแล้วเป็นไอ้เนี่ยไอ้ก็อวตาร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 
เอาต้นคริสต์มาสกันครับ อวตารอ๋
อวตาร
อวตาร
อ
อ๋อ
อวตารจะสวยมากนะครับอวตารครับคือจะเป็นทุ่งไฟแล้วก็ไฟจะยิ่งใหญ่กว่ากว่าปีที่แล้ว
ครับครับ อืม
อือ
ครับครับ
มันจะมีอุโมงค์นะครับอุโมงค์แล้วจะมีปราสาทปราสาทเป็นปราสาทไฟนะครับปราสาทเป็น
หือ
อ๋อครับก็คือเตลเข้าไปก็จะแบบมีไฟมีอย่าง
ลักษณะเป็นแดนมหัศจรรย์นะครับ เออ เออ
แดน
งามๆให้
ครับ
มหัศจรรย์
ไทยแดน
แดน
อันนี้เอา
มหัศจรรย์
มหัศจรรย์
ใจละอ่อนเลยนะ
ครับ
เนาะ
ครับ เราจะเจอใบใบอวตารเนี่ยต้นอวตารที่มีไฟเขาตกแต่งสวยงามสวยงามกว่าปีที่แล้วเป็นไม้เป็นต้นโพที่เป็นธรรมชาตินะครับ
ครับ อ๋อ
อันนี้คือนอกจากจะเข้าดาวแล้วลวด
ครับ
ครับ
ตอนตอนฮับคริสต์มาสอย่างอีตัวก็เจ้า
ครับ
เนาะ
มีมีทุ่งไฟมีคริสต์มาสแล้วมีบอลลูนบอลลูนไฟนะครับ
ครับ
อืม
อื
บอลลูนไฟสวยงามมากนะครับครับ
ม
เจ้า
ครับ
ครับ
ลองลองไปดูครับ
ต้องเตรียมไปแอ่วกันคุณผู้ชมแล้วก็การถ่ายภาพอย่างที่บอกแล้วครับว่า
ลองลองไปดูครับ ครับ ครับ
อย่างบางเตือเขาไปแอ่วเขาก็ต้องไปดูตัวอย่างว่า
ครับ
กับดอกเยี่ยเปิ้นถ่ายกันจะใด
โพสต์ยังไงอีกอะ
แม่นก็ โพสต์ยังไง
เออโพสยังไงครับ
เพราะว่าการการแอ่วบ่วันก็จะเป็นหำอย่างหนึ่งที่เฮาหันนะครับ พอเบิกคืนมา อันก็จะเป็นการตกแต่งไฟก็จะยังงามไปแหมแบบหนึ่งเหมือนกัน
อืม
น้ำพุนี่ก็คือวันละกี่รอบก็ครับนายกครับ
ครับ สามรอบครับสามรอบ
วันละสามรอบเลยนะคุณผู้ชม
สามรอบ
ครับ
อันเนี้ยตีหันนี่คือของจริงนะเนี่ยคำแรกผมว่า
แม่น
อันบ้านเฮาห้องดอกทานตะวันแต่ของอันนี้มันจากต่างประเทศ
ครับ
เปลี่ยนชื่อกะ
เนาะเป็นชื่อก็
ครับ ครับ
มันจะมีแหมสายพันธุ์หนึ่งอ่ะ
ครับมันมันมีสายพันธุ์ต่างประเทศเลยฮะ
ครับครับ
อื
มีหลายอย่าง
ม
นะครับ
เนี่ยคือดอกแต่คุณเนลลินลักเอามือไปยิกมาแล้วมันก็
ใช่
อ๋อนี่คือของจริงอีดอก
ผมลองไปดมเพราะว่าอ๋อเป็นของแต
คืออันนี้อันนี้ไอ้ทิวลิปยังมาเตื้อ
้
อ่
ครับครับ
ไซคาเมนไซคาเมนได้มาละ
า
อื
นะนี่ไซคาเมนนี่อยู่ตรงหน้านะครับ
ม ครับครับ
อืม
ไฮเดเดียมาละเพียงเพียงแต่ว่าครับพร้อมที่จะจะปลูกนะครับ
อื
เจ้า
ครับ
ม
คือถ้าใครหันเต็มกว่านี้งามกว่านี้ต้องไปพอตีงานเนาะเจ้า
ครับ ครับก็อย่าง
ครับ
โอ้เจ้า
ที่โอนะครับอันนี้คือศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ
ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่ออัน
นะ ก็
ขนลุกเลยนะ
นั่นนะกะ
ก็ปีที่แล้วนะครับคือจากการสำรวจของของของโพลนะครับ
เจ้า
ครับ
ที่ถามถามความเห็นของนักท่องเที่ยวที่มามาแอลในงานนะครับประมาณ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมีความพึงพอใจนะครับที่อยากจะมาและเป็นการในกระตุ้นเศรษฐกิจนะกระตุ้นการท่องเที่ยวของเมืองเชียงใหม่นะครับ
อื ม ครับครับ
เจ้า
ครับ
ซึ่งยังพอเรื่องของกระตุ้นการท่องเที่ยวของเชียงใหม่อบจก็จะมีแบบกิจกรรมให้
ครับ
เป็นการท่องเที่ยวอยู่ตลอดเวลา
ครับ
อย่างอย่างล่าสุดตีอันนายกได้ประชุมผู้ประกอบการอย่างนี้มันก็ครับในเรื่องของรายได้จากการท่องเที่ยวเกินเป้าก็ครับนายกครับ
ครับ ครับ ครับคือตะวาได้มีการอบรมนะครับประชุมเกี่ยวเชิญผู้ประกอบการนะครับ
ครับ ครับ
โรงแรมรีสอร์ทเกสต์เฮาส์นะครับมามาประชุมกันนะครับประมาณห้าร้อย ห้าร้อยกว่าคนนะครับ
ครับ
คือมีทั้งโรงแรมมาทั้งหมดนะครับคือทุกคนมีความพึงพอใจนะครับในการที่ทางอบจมีส่วนร่วมนะ
อืม เจ้า
ครับ
ครับในการที่กระตุ้นเศรษฐกิจกระตุ้นท่องเที่ยวล่าแห่งอย่างหนึ่งนะครับคืออย่างค่าธรรมเนียมค่าธรรมเนียมที่พักที่อาศัยนะครับ
ครับ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือโรงแรมเกสต์เฮาส์รีสอร์ทเนี่ยจะต้องให้อบจเชียงใหม่เก็บจัดเก็บให้อบจเชียงใหม่
ครับ
อืม
ปรากฏว่าปีแล้วเนี่ยเฮาตั้งเป้านะครับอบจตั้งเป้าในการที่เก็บค่าธรรมเนียมเนี่ยสิบล้านบาท
ครับ
แต่ปรากฏว่าด้วยความที่ทุกคนมีมีส่วนร่วมในการช่วยนะครับแล้วก็เชียงใหม่เป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับ
เจ้า
มีคนไม่เอาเชียงใหม่นักนะครับปรากฏว่าโรงแรมที่พักนะครับแล้วก็เกสต์เฮาส์ส่งค่าธรรมเนียมให้อบจสี่สิบหกล้านบาท
อือหื
ตั้งเป้าว่าจะได้สิบ
ครับ
อ
ล้าน
จะจะเก็บสิบล้านครับ
สิบล้านเท่านั้น
ได้มาสี่สิบหกล้านเลยครับ
สิบล้าน สี่หกล้านครับในความหมายคือ
โอ้โห
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือโรงแรมนะครับเกสต์เฮาส์รีสอร์ทเนี่ยเขาได้เก็บได้เต็มๆคือ
ครับ
สี่พันหกร้อย ล้านบักเกียวก็กล้ากินนะครับ
อือหื
โ
อ
อันนี้คือ
ห
ด้วยความที่เชียงใหม่เนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวรายได้
ครับครับ
เจ้า
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากการท่องเที่ยวแล้วก็
อื
คือทุกฝ่าย
ม
ช่วยกันนะครับบอกว่าภาคราชการเอกชนนะครับโรงแรมนะครับแล้วก็คนเชียงใหม่เฮาเราอบจมีส่วนสนับสนุนนะครับในคือทั้งปีเราจัดกิจกรรมในการที่กระตุ้นการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจ
ครับ ครับ
อืม
และสร้างความสุขให้คนเชียงใหม่
ครับ
เจ้า
อย่างที่
อืม
ที่ผมมาทำนะครับอย่างเช่นจากการจัดแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพสอง
ครับ
เจ้า
ปีซ้อนนะครับแล้วก็จัดวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่ผ่านมานะครับ
ครับครับ
อืม
ซีวีลีกนะครับเราจัดวอลเลย์บอล
ชายหาดแหมเนาะเจ้า
ชายหาด
เออ
ระดับไอ้นานาชาตินะครับ
ครับ
แต่อย่างที่เราจัดกิจกรรมนี้เพื่อที่เพื่อทำให้พี่น้องคนเชียงใหม่เนี่ยมีความสุขก่อนและกระตุ้น
อืม
เศรษฐกิจกระตุ้นการท่องเที่ยวคนนักท่องเที่ยวทั่วประเทศ
ครับ
นะครับมาแอ่วเชียงใหม่ต่างชาติมาแอ่วเชียงใหม่นะครับ
อืม
เจ้า
อย่างยกตัวอย่างอย่างการจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดนะฮะ
ครับ
ที่ระดับนานาชาติพอเขาเสนอตัวไปปั๊บนะฮะแต่ละประเทศเนี่ยด้วยความเป็นเชียงใหม่เนี่ยคือทุกคนอยากมาทันทีเลยไง
ครับครับ
ฉันต้องไปเนาะเจ้าเออ
อันนี้เออต้องมาครับแล้วก็คือตอบรับทันทีเออคือปกติเนี่ยคือคนยังงงเอ๊ะเชียงใหม่จะจัดวอลเลย์บอลชายหาดได้จะได
อืม แม่นแล้วก็แบบใช้
อาแล้วต้อง
เออ
สถานที่
ไปจัด
เออ
ตรงไหนเรา
ตรงไหน
เออครับ
มีหาดเหรออย่างเงี้ยทุกคนก็จะถามเจ๊อี้มา
ครับ ก็อันนี้คือผมทำที่ตรงหลังศาลากลางนะครับ
ครับครับ
เจ้า
เพราะในขณะนี้คือพื้นที่ทั้งหมดนะครับที่อบจเข้ามาดูแลก็มีประมาณเกือบสองร้อยไร่
อืม
นะครับทำให้เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่นะครับและเป็นใน
อื ม
ทำเป็นในสถานที่ท่องเที่ยวและสถานที่ออกกำลังกายและสำหรับสนามวอลเลย์บอลชายหาดเนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้นะครับทั้ง
ครับ
เจ้า
ฟุตบอลนะครับฟุตบอลชายหาดก็ได้นะครับแฮนด์บอลนะครับเนื้อที่ประมาณเก้าไร่เป็นสนามถาวรเลยนะครับ
อืม อ๋อก็ครับ
โอ
อันนี้เป็นทรายเนี่ยถาวรเลยนะครับ
้
อ๋อ อันแสดงว่าจัดสามารถจัดได้
เหมาะแต้ๆ
ครับครับ
ตลอดจะจัดมาได้ก็ได้เฮามีสนามของเฮาเป็นแบบถาวรไปเลยอีนะครับนายก
ครับ ครับ ครับ
อ
ครับ
ครับ อ๋อื
ม
ครับ
หันก็คือตังอบจเชียงใหม่ก็บ่ได้มีว่าเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างเดียว
แม่น
ครับ
ด้านกีฬาเขาก็เน้นเหมือนกัน
เจ้า
เพราะอย่างตีวอลเลย์บอลน่ะ
ครับ ครับ
โรงแรมตีพักคนมาแอวมาเชียร์กันนักเลย
เต็มเลยนะ
ครับครับ
อ่ะ
เพราะมันบ่ใจ้แค่นักกีฬา มันมีผู้ติดตามมีไผ
ครับ
กล่อง
ที่มาตัว
ครับ
เชียร์อะอย่างอี้แหมเนาะ
แหม เออ
ก็อยากแต่ว่าประชุมอบรมเชิญ
ครับ
เจ้า
ผู้ประกอบการน่ะคือแต่แต่ละที่เนี่ยมีความพึงพอใจมากนะครับคือพอมีการจัดอบรมเนี่ยคือเขาชี้แจงว่าต้องทำอะไรอย่างพ่องนะครับที่ว่าคือบางส่วนนะครับเป็นสิ่งที่น่าน่าภาคภูมิใจก็คือปกติเนี่ยถ้าโรงแรมที่ตามถูกต้องเนี่ยเขาต้องส่งอยู่แล้วนะครับค่าธรรมเนียมหนึ่ง
ครับครับ ครับ อืม
หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับแต่บาง
ครับ
อืม
บางบางครั้งนะครับคือตรงว่าโรงแรมที่มาเข้าองค์ประกอบโรงแรมบางทียังไออาจจะมีแปดห้องนะครับอันนี้มีเจ็ดห้องเจ็ดห้องถึงแม้ว่าบาเจ้โรงแรมถูกต้องนะครับใน
เจ้า
ครับ
การที่เขาเขาจะส่งค่าธรรมเนียมให้แต่มื้อนี้เขาทางไงผู้ประกอบการเราเนี่ยก็ยินดีที่ส่งให้
อื
ร้อยพ่องสอง
อืม
ม
ร้อยพันสองพันเนี่ยที่คือเขาเขาภูมิใจในในการที่ว่าคนมีส่วนร่วม
ครับครับ
เจ้า
นะครับมีส่วนร่วมนะครับคือเขายินดีในการที่ว่าอบจเนี่ยจัดเก็บตรงนี้นะในเมื่ออบจ ทำให้เชียงใหม่ขณะนี้เปิดก็ย้อนย้อนกลับมาอันนี้เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจอย่างมากนะครับ
ครับ อื ม
เหมือนเหมือนเป็นการได้พึ่งพากันว่าอ่ะส่วนหนึ่งที่เรามีมีลูกค้าเข้ามาพักโรงแรมเราเยอะๆเนี่ยก็คือมาจากกิจกรรมที่อบ
ครับ ครับ
อบจเป็นคนจัด
จจัด
ส่วนหนึ่งครับครับ
อ่า
เออ
ก็ปีแล้วนะครับมีการประชุมนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดทั่วประเทศนะครับแต่ละนายกเขาถามผมนะครับ
ครับ ครับ
เจ้า
ถามว่าอาการที่อบจจัดงานไม้ดอกเนี่ยใจใจเงินในการลงทุนมหาศาลเนี่ยนะเ
ครั
อืม
บ
พราะอย่างถึงเก็บฟรีบอกหัวขาดทุน
อืม
ๆ อาๆ
กาผมบอกว่าอันนี้เป็นหน้าที่ของเรา
อืม
ครับ
นะครับขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ในการที่ที่จะทำให้พี่น้องคนเชียงใหม่นะครับกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับให้ย้อนพลิกมานะครับแล้วก็
เจ้า อืม
ไอ้ในสิ่งที่ย้อนพลิกมาก็คือค่าธรรมเนียมนี่ครับอันนี้ยกตัวอย่างเห็นได้ชัดนะครับ
อื ม ครับ ๆ
คือเขาฟรีฟรีจริงพ่อค้าแม่ค้านะครับขายของฟรีทุกคนเนี่ยมีมีความสุขนะครับได้รับเงินรับทองนะครับแล้วก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ
ครับ อื
เจ้า
ม
ครับ
อ่า
เราดีใจกับผู้ประกอบการ ยังอู้ซื่อๆเตอะตอนโควิดมาก็ได้รับผลกระทบเหมือนกัน เพราะบัดเดี๋ยวนี้ก็คือ
อืม
อืม
มีความสุขละม่วนละรายได้ดีขึ้นจัดหนักเลยนะครับ ภาพที่หันอยู่ไกลนายกก็ลงพื้นที่เนาะกวดสอบสถาน
ครับ
ไปตรวจงาน
ที่ไปตรวจงาน เตรียมความพร้อม
ตอนนี้ได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเจ้า
ตอนนี้ก็ประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
แปดสิบ
ครับ
ครับครับ
เปอร์เซ็นต์โอ้
อืม ไกลละเพราะว่าจะแถลงข่าววันที่สิบนี่แล้วนะครับ แล้วก็งานก็จะเริ่มวันที่สิบห้านี่ ตีจอดรถจอดอย่างก็พร้อมเนาะนายกเนาะ
พร้อมครับ
ครับ ครับ
คือสำหรับสถานที่จอดรถนะครับคือถ้าเกิดว่าถ้ามีเพียงพอเนี่ยเราสามารถประสานกับทางสนามสมโภชเจ็ดร้อยปี
ครับ
อ
ที่อยู่ตรงข้ามนะครับแล้ว
ืม
อืมครับ
มีศูนย์ศูนย์ประชุมนานาชาตินะครับเจ็ดเจ็ดสองพรรษาอันนั้นก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับที่จอดรถนี่มีหายห่วงนะครับคือแหมอย่างนึงคือเขาเตรียมนะครับถ้าเกิดว่าเขาไอเตรียมรถรางนะครับ
ครับ อืม
เจ้า
ครับ
เอารถไปจอดที่ศูนย์ประชุมนะครับอาคารไอศูนย์ศูนย์ประชุมสินค้านานาชาติรถรางเขาบริการให้ได้
อ
ครับ
นะครับ
ผมจำได้แล้วติดหน้าวันที่สิบห้าเป็นต้นไปราชภัฏทั่วภาคเหนือ
ืม เจ้า
มหาปริญญา
หับปริญญา
ครับ
อ่ะใส่ชุดครุย
ก็คือต้องไปถ่ายงานนี่
ชุดครุยฮับเซตหรือจะกร
ครับ ไปถ่ายไป
เอ
เอาไปเข้าไปใน
ถ่ายได้
อ
สวนนี้ได้เลยคุณผู้ชม
ครับ
หมอแต่เลยเนาะ
เหมาะเลยอ่ะ
สมัยเฮามันยังบ่มีจี้
สมัยห้องหมอมีนะเออ
ประเด็นสำคัญคือฟรีตลอดงานนะครับ
ครับแล้วเข้า
ฟรีตลอด
และแล้วก็
ได้ฟรีตัว
งาน
อาหารการกินนะครับ
ครับ
มีอาหารการกินมีเป็นเป็นร้อยร้านนะครับแล้วก็
อืม
อืม
เรามีฟู้ดทักนะครับอาหารหรือว่าไอ้ทั่วประเทศเข้ามาแล้วนอกจากนี้ยังมีการจัดไอ้แสดงสินค้า
ครับ
เจ้า
โอท็อปนะครับและมีมีมีภาคราชการบอกว่าทั้งราชทัณฑ์สวนสวนพฤกษศาสตร์นะครับ
ครับ ผมยังจำครับ
อื
แต่ละที่เนี่ยพร้อมที่จะมาออกบูธนะครับ
ม
หมูอบโอ่งปีแล้วผม
มารวมกับเฮา
ครับ
หมอแหละ
ทายรายการเซต
หมอบงครับ
หมูอบโอ่งแล้วก็กาแฟรถเข็นมาได้มาได้แต่กาแฟ
อัน
เออ
ล้ำ
ต้องถามเปิ้นว่าปีนี้มาแหมก่อ
มีมีหมดครับมีมีประเภทของของกินคนเมืองนะครับ
<laughs> ต้องไปว่า ครับ
เจ้า
ทั้งทั้งอาหารที่ว่าเป็นดีทั่วไปแล้วก็มีแถวหนังควายจีน
น่ะหนังควายจี
โอ้โห
หนังควายจี
นะ
signature คน
เออหากิน
ฮะ
เมือง
ครับ
ยาก
ฮะ
แล้วสินค้าโอทอปีอันเอามาขายเนี่ยเดี๋ยวใกล้ปีใหม่บางคนแบบต้องเตรียมซื้อกระเช้าสวัสดีปีใหม่เนาะนายกเนาะ
เออ อืม
ครับ
ก็มางานนี้กระโหลดอุดหนุนเป็นได้ไปตัวเหมือนกัน
ครับ
ครับก็ยิ่งใหญ่กว่าปีที่ผ่านมาอย่างที่บอกว่าแต่ละจุดเพิ่ม
แม่น
ความเต่าขึ้นมาแหม
คูณสี่เลยนะปีนี้เออ
คูณสี่ไปแหม
ครับ
คูณสี่เลย
ครับ
ยังท่านนายกบอกว่า จริงๆถามว่าเฮาจัดงานจะเอี้ยเฮาขายบัตรได้ก่อขายได้
ครับ
ครับ
แต่เฮาบ่อยากเอาคนเดียว เฮาอยากจะกระจายรายได้ให้ทุกคน
ครับ
ให้ได้เหมือนกัน ตึงโรงแรม
ครับ
ตึงปอก้าแม่ก้าคนในชุมชนให้ได้เหมือนกันหมดเลย
ครับ ครับ ก็อย่างอาหารอย่างไงปอก้าแม่ก้านะครับที่มามาขาย
ครับ
คือในเมื่อเปิ้นบ่เสียค่าค่าค่าเช่าที่ที่นะครับบ่เสีย
ครับ
อืม
ค่าน้ำค่าไฟนะครับ เปิ้นก็ต้องขายราคาถูก
อื
แม่นเจ้า
คุณภาพ
ม
อ่า
คุณภาพของราคาถูก อันนี้เขาดึงต้องการดึงดูด
แม่นนะเนาะ
คือประเด็นสำคัญคือหนึ่งคือคนเชียงใหม่นักท่องเที่ยวคนไทยทั่วประเทศนะครับและ
ครับ
นักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ คือมาของดีนะครับ มีคุณภาพและราคาถูกนะครับ
อืม
ครับ
ครับ
เออ เนี่ยเราก็จะได้ไปซื้อของถูกบ่ต้องไปกินของแพงอีแน่เนาะ
เนาะ
ครับ
แม่น
เหมาะแต่ตึงได้ไปพอความงามของดอก ได้ไปซอกกินของล้ำแหม
แล้วไปซอกกินของลำแล้วสามารถแอลได้ตึงบ่วัน
อืม แม่น
ตึงบ่คืน แอลได้ตลอดตัวนะครับสำหรับการตีจะไปสัมผัสความงามมนต์เสน่ห์เจียงใหม่เมืองดอกไม้งาม
ครับ
อันสุดท้ายครับนายกเดี๋ยวได้เจิญจวนนักท่องเที่ยวแห่งกำหนึ่งสำหรับการไม่เอางานของเฮาครับนายกครับ
ครับ ก็อยากจะเรียนเชิญนะครับพ่อแม่พี่น้องคนเชียงใหม่นะครับต่างจังหวัดใกล้เคียงบ่ว่าละปูนละปางเชียงเชียงไฮ้นะครับ ทุกที่นะครับ แล้วก็นักท่องเที่ยวทั่วทั่วประเทศนะครับมาแอวเชียงใหม่นะครับ แล้วก็ถ้ามามามาที่งานนี้นะครับ รับรองบ่ผิดหวังนะครับ
ครับ
ปีนี้ดีกว่าปีแล้วแน่นอนนะครับ
อ่าปีนี้ดีกว่าปีแล้ว
ครับส่วน ส่วนนักวิ่งหรือกิจกรรมอื่นๆ
เจ้า
คุณผู้ชมก็ต้องไปติดตามในเพจของอบจเชียงใหม่แห่งกำนะครับว่าเปิ่นจะเริ่มอะไรอย่างจะได้คือ
แม่นเจ้า อืม
เป็นแถมหนึ่งเพจที่เขาต้องกดติดตาม เพราะเวลาเปิ่นมีกิจกรรมอะไรอย่างเขาก็จะได้ฮู้กันเปิ่น
แม่นเปิ้นจะอัปเดตอยู่หั้นเลยนะเจ้า
ครับ
งานนี้ก็ สิบห้า ธันวายาวไปจนถึง หนึ่ง มกราคมปีหน้าเลยเนาะ
ครับ
ครับ
ไปแอวกันได้ เดี๋ยวย้ำสถานที่จัดงานแหมน้อย บางคนยังบ่ฮู้
ครับ
ด้านหลังศาลากลางเนาะเจ้าท่านนายกเจ้า
ครับ ก็สวนเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษานะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่
ครับ
หลังศาลากลางเชียงใหม่ครับ
เจ้า
ครับ
ครับ
ไปตั้งตั้งหน้าศาลากลางก็ได้โพสต์เหมือนกัน ไปเส้นคันทองก็ได้เหมือนกัน
ครับ ครับ
ครับ
เจ้า
เสียดายทีวีเฮามาสามารถส่งกลิ่นหอมให้คุณผู้ชมได้ตั้งบ้านว่ามันหอมขนาดไหนงามขนาดไหน
แม่น
อันนี้แค่อย่างก็ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง
เหมาะแต่ๆเลย ศูนย์หนึ่ง
ครับ
นอนนายกเนาะ
แม่น
อ่า
ดอกจริงทั้งนั้นเลยนะครับที่เฮาหันตั้งหลังนี่
ครับ
เหมาะ
คือขนาดเลยนะครับก็
ครับ
เจ้า
ไปแอลกันได้ โดยเฉพาะอันบัณฑิตราชภัฏทั่วภาคเหนือนะครับ
อื ม
ถ้าติดนามาเชียงใหม่แล้วเอาชุดครุยไปถ่ายรูปครอบครัวกันได้เลย
เป็นโอกาสอันดีนะ ที่จะได้ถ่ายทุ่งดอกไม้งามๆเจ้อี้เนาะในงานนี้นะเจ้า
เนาะ ครับแล้วก็ สามสิบเอ็ดเฮาไปเข้าดาวกันเฮามิติเข้าดาวแล้วคุณผู้ชม
อืม
ครับ
เนาะ
คุณเอนาลินจะไปแล้วเนาะ
นับถอยหลังด้วยกันนะครับ แล้วก็เข้าสู่ศักราชใหม่
ครับ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็ต้องขอบคุณกิจกรรมดีๆจากอบจเจียงใหม่ตัวนะครับ
เจ้า
ตีได้จัดให้เฮามีความสุขตึงเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วก็ด้านกีฬาตัว
แม่นละเจ้า
วันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับ นายกพิชัยเลิศพงศ์อดิศรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเจียงใหม่ ยินดีจะนะครับนายกครับ
ขอบคุณเจ้าท่านนายกเจ้า
ครับขอบคุณครับน้องเอกน้องทิวครับ ครับสวัสดีครับ
ครับ คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเฮาอันย่างกันกำเดียวนะครับ เดี๋ยวช่วงหน้าส่งใต้รายการกันต่อครับ
อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตัวแน่นอนที่ภาคเหนือ